ตอนที่สองขอเสนอท่าวอร์มอัพก่อนออกกำลังกาย dynamic stretching ด้วยยางยืดครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเป็นที่รู้ดีกันนะครับว่าการออกกำลังกายด้วยยางยืดเนี่ยนะครับเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ประหยัดสะดวกนะครับแล้วก็สามารถที่จะพกพาไปได้ทุกที่นะครับต่างจาก machine ตรงที่ว่าเราจะต้องไปเข้าฟิตเนสนะครับการออกกำลังกายด้วยยางยืดนะครับสามารถที่จะออกกำลังกายได้ทุกส่วนทุกกล้ามเนื้อนะครับทุกมัดเลยจริงๆนะครับแล้วแต่ว่าใครที่จะมีวิธี create หรือว่าสร้างสรรค์ท่าออกกำลังกายให้ตรงกับ กล้ามเนื้อนั้นๆนะครับซึ่งบางคนเนี่ยสามารถที่จะ create ท่าออกกำลังกายแปลกๆนะครับได้ได้ทุกท่าได้หลายๆท่านะครับเป็นท่าที่แปลกๆแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดเองได้นะครับก็มีทางออกง่ายๆเลยครับก็คือการ เปิดวิดีโอแล้วก็ทำตามวิดีโอไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับประเภทของยางยืดนะครับมีหลายประเภทมีหลายแบบนะครับวันนี้ก็ที่เอามาแนะนำกันก็จะมีแบบ ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับก็จะมียางยืดแบบนี้นะครับอันนี้คือ เริ่มต้นด้วยการที่หมอนักกายภาพนะครับเขาเอามาใช้กันนะครับกายภาพบำบัดผู้ป่วยนะครับแล้วตอนหลังๆนะครับคนก็เริ่มนิยมที่จะเอามาใช้กันนะครับเพราะว่ามันสะดวกพกพาง่ายเพิ่มแรงต้านได้ง่ายนะครับก็แค่ เพิ่มขนาดหรือว่าเพิ่มความหนาของยางยืดนะครับคือมันก็จะมีตามสีของมันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นบางๆก็สามารถที่จะเอาหลายๆแผ่นมารวมกันได้นะครับก็ทำให้ แรงต้านมันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราออกแรงได้มากขึ้นนะครับแบบที่สองนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเห็นกันบ่อยนะครับอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์เป็น ตัวจับนะครับตัวจับให้ ที่จับนะครับแล้วก็มี ตะขอเอาไว้เพิ่มแรงต้าน ในแต่ละเส้นนะครับอย่างแบบนี้นะครับมันก็จะมี เอาไว้ใช้ในในบ้านได้ด้วยนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับเอาไว้ติด ค้ำไว้กับประตูได้นะครับเอาไว้ค้ำไว้กับเสาได้นะครับอันนี้ก็สะดวกนะครับแต่ว่าแบบแรกที่เป็นแผ่นก็จะสะดวกกว่านะครับเราแค่ม้วนแล้วก็เก็บแล้วก็ไปได้แบบนี้ก็สะดวกครับแบบนี้ก็เป็นกระเป๋าพกพาได้ แค่นี้เองนะครับ แบบที่สามนะครับสำหรับคนที่ประหยัดจริงๆนะครับที่แบบว่าอยากแบบว่ามือใหม่แล้วก็อยากทดลองนี่เลยครับ อันนี้คือ สมัยเด็กๆทุกคนอาจจะได้เล่นกันอยู่แล้วนะครับก็ยาง ถุงรัด ยางรัดถุงรัดแกงธรรมดาเนี่ยครับเอามาร้อยนะครับก็สามารถที่จะเอามาแทนเป็นยางยืดได้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมจะมานำเสนอท่าวอร์มอัพก่อนการออกกำลังกายด้วยยางยืดนะครับจะเป็นการวอร์มอัพด้วยการใช้ dynamic stretching นะครับ การออกกำลังกายทุกครั้งนะครับก่อนออกกำลังกายเราจะต้อง ยืดกล้ามเนื้อกันก่อนนะครับด้วยวิธีการ dynamic stretching ก็คือการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เหมือนเป็นการปลุกให้กล้ามเนื้อตื่นตัวนะครับ เหมือนเราส่งสัญญาณเข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับ ว่าเราจะใช้ใช้งานกล้ามเนื้อในส่วนนั้นๆแล้วนะครับ ต่างจากการยืดแบบ static stretching ตรงที่ว่า static stretching เนี่ย มันจะเป็นการยืดแบบค้างเกร็งเอาไว้นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในการ หลังออกกำลังกายเสร็จนะครับสำหรับอันแรกเลยนะครับ ผมจะมาสอนการวิธีการจับยางยืดกันก่อนนะครับ วิธีการจับยางยืดง่ายๆครับแบมือออกมานะครับ แล้วก็จับยางยืดเข้าไปพันเข้าไปในรอบให้รอบฝ่ามืออย่างนี้นะครับ หนึ่งรอบแล้วก็จับ แล้วก็เราก็เลื่อนตำแหน่ง ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้ มันก็จะล็อกกับข้อมือเราให้อยู่นะครับ สามารถยืดได้ ถ้าเกิดว่าแรงต้านน้อยแล้วก็เพิ่ม ลดขนาดความยาวลงมานะครับเราก็จะได้แรงต้านมากขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูท่า warm up แบบ dynamic stretching กันเลยครับ ท่าแรกนะครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ อาจจะเห็น เคยเห็นหลายๆคนทำกันอยู่แล้วนะครับ เป็นท่าที่สามารถที่จะบริหาร ได้ทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าอกไหล่นะครับ แล้วก็แขนทั้งแขนเลยนะครับ ง่ายๆครับ จับยางยืดให้พอประมาณ ช่วงหัวไหล่เรานะครับ หรือถ้าเกิดว่าคนที่เป็นผู้เริ่มต้น ออกกำลังกายนะครับ ก็อาจจะจับกว้างหน่อยก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ยกขึ้นมาเหนือศีรษะครับ แล้วก็วนอ้อมไปด้านหลัง นะครับ เอาให้ไปด้านหลังแล้วก็ ให้ยางยืดเนี่ยครับไปไป สุดอยู่ตรงที่ก้นของเรานะครับ แล้วก็ ออกกลับมาเหมือนเดิมนะครับท่านี้นะครับปกติแล้วนะครับ หลายๆคนก็จะใช้เป็นท่อแป๊บหรือว่าเป็นไม้พลองนะครับ ที่เป็นขนาดที่เป็นลักษณะแข็งนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ได้ก็ได้เช่นกันครับ แต่ว่าท่านี้ที่ใช้ยางยืดมันเหมาะสำหรับ ผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยจุดหมุนของของเราแต่ละคนนะครับ มันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราจับแคบไป ถ้าเราใช้ไม้ไม้มันไม่สามารถที่จะยืดออกได้นะครับ แล้วก็จะติด อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องจับให้มันกว้างขึ้น แต่ว่ายางยืดมันสามารถที่จะเลื่อนระดับ จุดหมุนของไหล่เราเนี่ย ได้เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราติดตรงนี้ เราก็สามารถยืด แล้วก็ ลงไปได้เลย ซึ่งมันดีตรงที่ว่าไม้เนี่ยเราจะต้องหาจุดแต่ละจุดว่าเราอ่ะ จุดหมุนของไหล่เราอ่ะมันสุดอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่ายางยืดเนี่ยมันสามารถที่จะยืดแล้วก็หาจุดหมุนของเราให้ได้เลยนะครับ นี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ ทำบ่อยๆแล้วนะครับ อาจจะเพิ่มเป็นสองเส้นได้ ครับ ก็จะทำให้มีลักษณะความรู้สึกเหมือนเราใช้ไม้พลอง มากขึ้นนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเพิ่ม ความยาวของ ตัวยางยืดได้นะครับ ท่าที่สองนะครับ เราจะเอาท่า bamboo heart นะครับ มารวมกับท่า twist นะครับ เป็นการบริหารสะบัก บริหารหลังนะครับสะบักของเรานะครับ แล้วก็ รวมไปถึง ตัว core body ทั้งทั้งส่วนด้วยนะครับ วิธีการทำนะครับง่ายๆนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ จับ สองข้างของยางยืดนะครับ ขนาดพอ ประมาณช่วงหัวไหล่ของเรานะครับ แล้วก็เอามือประกบกันด้านหน้านะครับ ดึงยืดออกนะครับสะบักเข้าหากันนะครับ แล้วก็ทวิสตัว กลับมา ประกบกับ ยืดใหม่ทวิสไปอีกด้านหนึ่ง กลับมาประกบ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าบริหารยืดกล้ามเนื้อส่วนหลังขานะครับ แล้วก็บริหารช่วงไหล่ไปด้วยนะครับ วิธีการทำก็แบ่ง แบ่งยางยืดนะครับ เป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็เหยียบ เอาเท้าเราเหยียบไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา หย่อนลงเสร็จปุ๊บ เราก้มลงแตะปลายเท้าครับ แตะปลายเท้ายืดขึ้นมา แล้วก็ จับ ปลายเท้า ยืด ขึ้น นะครับทำไปเรื่อยๆเช่นกันครับ อีกท่าหนึ่งนะครับ เป็นท่ายืด ด้านข้างลำตัวทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขานะครับไปถึง ด้านข้างของแขนด้วยนะครับ วิธีการทำนะครับง่ายๆนะครับ จับเหมือนเดิมเลย แล้วก็อ้อมไปด้านหลังนะครับ คราวนี้เราจะแทงแขนขึ้น ถ้าเราจะแทงแขนขวาขึ้นด้านบน แทงไปด้านข้างนะครับ เราเอาแขนซ้ายของเราอ้อมไปด้านหลัง แล้วก็แทงยืดยางยืดออก เปลี่ยนข้างแทงด้านซ้าย เอาแขนซ้ายแทง เอาแขนขวาไปด้านหลัง แล้วก็ยืดออก ท่านี้ก็จะได้ด้านข้างลำตัวทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ แขนลงไป ช่วงสะโพกช่วงขาเลยนะครับก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับจะต้องทำการ warm up หรือว่าทำการ dynamic stretching กันก่อนนะครับ ก็เพื่อ ผลลัพธ์ในการออกกำลังกายที่ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับตอนนี้ถ้า warm up ต่างๆนะครับนำอลองนำเอาไป ทำตามกันดูนะสำหรับตอนหน้านะครับ เป็นท่าออกกำลังกายในส่วนต่างๆแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ